เดี๋ยวผมนะฮะกับน้องสนิมนะครับผมโอ้โห เอ๊ะแย่แย่ดูไอ้รุ่นเดี๋ยวไปด้วย ไอ้เหี้ยมึงได้ทั้งนอนทั้งขัดสมาธิเลยวะไอ้ โอ้โห ชิบหายแล้วเว้ย
โอเคค่ะน้องๆ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปนี้กันนะคะ พี่แป้งก็มีเกมออนไลน์มานำเสนอนะคะ นั่นก็คือ @gm10 หรือ @gm10 นั่นเองนะคะ เจ้านี้นะแตกจริงแจกจริงพี่แป้งกล้าการันตีนะคะ แล้วยิ่งน้องๆ บอกว่ามาจากช่องบิลลี่แต่โยนะคะ ช่วงวิกฤตแบบนี้รับไปเลยโบนัส 50%แล้วที่ขาดไม่ได้โบนัสมันแตกอีกใช่ไหมรับไปอีก 20-30%เขาก็แจก
แจกจริงปะเนี่ย
แจกจริงแตกจริง
โอ้โห
@gm10 หรือ @gm10 นั่นเองนะคะ พี่แป้งเล่นก่อนนอนทุกคืนเลยช่วงนี้นะคะ ดูขอบตาดินอนดึกก็เพราะเกมพวกนี้แหละ เพราะมันได้จริงๆ ตอนเช้านี้ไม่ต้องซีเรียสเลย สั่งกับข้าวมันส่งถึงหน้าบ้านเลยจ้า @gm10 หรือ @gm10 นั่นเองจ้ะ
เดี๋ยวผมนะครับกับน้องสนิมนะครับผมโอ้โห วันนี้ได้ขับน้องสนิมแล้วนะฮะออกทริปนะครับผมทริปเล็กๆน้อยๆนะฮะโอ้โหมันไปกันแล้วเว้ยเฮ้ยไม่รอกูเลยอ่ะไปครับผมก็เรามาเจอน้องสนิมนะครับในโฉมใหม่นะครับผม สวยไหมทุกคน ชุดสีนี่เนียนกริบนะครับผมแล้วก็สเต็ปนี่ช่างโตยน่าจะไล่ให้เป็น เกือบดันโลนะฮะแต่สเตอร์หลัง30เนี่ย ยังไม่ใช่ดันโลนะครับผม ช่างโตยกะไว้นะฮะกะไว้ให้ผมไปดันโลนะฮะไปดิไปดิโดยเบลเอาเอ็กไซเตอร์ไปครับผม เย้ มันเสี้ยนจริงๆเลย กับผู้ชายคนนี้นะฮะผม เขาไปกันแล้วนะฮะเราต้องรีบหน่อยนะ ถือว่ารถหนึ่งมากนะฮะตอนนี้นะครับผมช่างโตยเซ็ตให้ใหม่หมดนะฮะไปไป let's go เอ๊ะแย่แย่ดูไอ้รุ่นเดี๋ยวไปด้วย ไอ้เหี้ยมึงได้ทั้งนอนทั้งขัดสมาธิเลยวะ ไปครับผม ผมบอกเลยว่าผมขี่มาประมาณเกือบ10 กิโลนะฮะผมบอกเลยว่ารถมันไม่ใช่ดันโลนะครับผม บอกได้เลย คือมันตึงมือมากๆนะครับเนี่ยเกียร์สี่แบบ เนี่ยดูบิดแล้วไปอ่ะบิดแล้วพุ่งขาพุ่งหายพวกนี้เลยอ่ะคือมัน ผมว่ามันยังไม่ใช่ดันโลจ๋านะ ดูดิเดี๋ยวดูผมบิดแค่นิดเดียวดูดิ เนี่ยผมคาคันเร่งไว้นะผมยังไม่ได้บิดเพิ่มแต่ถ้าบิดเพิ่มนะ เนี่ยบิดเพิ่มก็จะไปเลยเห็นไหม เห็นไหม ดู มันอันนี้เกินไปว่ะไอ้เหี้ย มันตึงมืออ่ะมันไม่ได้ไหลเหมือนรถโลนะครับผมโอ้ยหมอไม่หยุดเลยเว้ย มันไม่ได้ไหลเหมือนรถโลนะฮะ เดี๋ยวต้องไล่หากันอีกทีนะครับผม ช่างโตยแค่กะไว้คืออันนี้ไว้นะครับเพื่อที่ให้พี่กับพี่แป้งเนี่ยซ้อนสองกันออกทริปนะครับผมถ้าเป็นซ้อนสองเนี่ยก็น่าจะพอดีเลยในสเตอร์นี้นะครับแต่ถ้าเป็นคนเดียวสำหรับพี่นะที่ประมาณ86 87โล ประมาณเนี้ยมันยังถือว่าตึงอยู่แต่ถ้าเป็นน้ำหนักนนนี่เมื่อไหร่เนี่ยบอกเลยลงสเตอร์ได้อีก4ฟันนะครับผมลงสเตอร์ได้อีก4ฟันถ้า4ฟันก็คือ14 26ได้เลยนะครับ14 26ได้เลยแต่อันนี้มันเป็น14 30นะครับผมอะไรมันวะเนี่ยอะไร
โดนเนินน้ำเก๊กูขาด
ไอ้ โอ้โห ชิบหายแล้วเว้ยโอเคไหมกางเกงขาดเลยอ่ะผมขอปรับเบรกหลังนิดนึงเบรกหลังมันรู้สึกว่าลึกไปลึกโคตรนะ
เฮ้ยต้องเอาออกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งผมว่ะ
<laughs>
เราเดินไม่ได้เลย
โอเค
ก็ตีแม่งก็เล้ากันจังเลย
เบรก เราชิบหายเลย โอ้ยแรงโคตร แรงโคตรอ่ะ โอ้ ไอ้เหี้ย จะจมอยู่แล้วมันไม่ใช่รถโลทุกคนมันไหลเร็วก็จริงอ่ะมันขึ้นเร็วก็จริงอ่ะแต่แบบมันตึงเกินไปฮะมันตึงเกินไปไป let's go baby อันนี้ยังไม่ถึงวัดตะไคร่เลย <laughs> ยังไม่ออกขนอมเลยนะครับ ที่ผมคือบิดเมื่อกี้ก็คือตอนแบบต้นคันเร่งอ่ะคือแบบมันมีอาการแบบเหมือนน้ำมันหนา นะครับแต่ก็คือช่างโตยน่าจะจูนเผื่อไว้นะครับผม เพราะว่าผมบอกว่าให้เอาเป็นรถแบบออกทริปได้นะครับผมถ้าเป็น โอเคก็เดี๋ยวเราต้องไป ลองขับไปเรื่อยๆดูอาการไปก่อนนะครับเดี๋ยวต้องให้ช่างโตย น่าให้ช่างโตยแบบปรับจูนใหม่นะครับผมแน่ ดีขึ้นละดีขึ้นละ เหมือนรถเมื่อกี้มันไม่ได้อุณหภูมินะครับ เอ้ยใครเอาปลามาทิ้งไว้กลางถนนวะเนี่ยเฮ้ยใครเอาปลามาทิ้งไว้กลางถนนวะเนี่ย เย้แค่แม่ง <laughs> นอนยาวเลย <laughs> นอนโคตรยาวเลยทุกคน มันตึงมือมากเลยมันโอ้โหแบบสั่นขึ้นมาถึงมือเลยนะครับผม คือมือผมจะชาหมดแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โหดูดิ เย้คือลองนั่งสนิมนะครับผมโอ้โห โอ้ไม่อ่ะ
Much, much, much later.
นี่ข้างในนะ ถังเนี่ยเราอาจจะได้สั่งใหม่นะฮะเพราะว่า สีมันไปหมดแล้วนะครับผม ไม่อาจจะเอามาบิ้วใหม่นะฮะ เดี๋ยวนะ รถมันตึงไป มันตึงไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วผมตอนนี้ก็ถึงวัดไอ้ไข่แล้วนะฮะ ได้เหรอ ตอนนี้ก็เราก็ถึงแล้วนะฮะต้องเข้าใจนะครับผมว่าตอนนี้ มันเป็นสถานการณ์โควิด -19 นะระบาดอย่างหนักเลยนะฮะ เขาก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยมากันนะฮะก็นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสแบบ ดีแล้วนะครับผมที่คนมาไม่เยอะนะครับผมเราก็เลยมาในโอกาสนี้นะครับผมซึ่งไม่เสี่ยงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนนะฮะ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never look.